<laughs> สวัสดีค่ะ หมุนซ้ายหมุนขวาหมุนหน้าหมุนหลังก่อนนะคะ วันนี้นะก็เสร็จอีกตัวหนึ่งแล้วนะคะผ้าลูกไม้ที่พี่ Monta รู้สึกว่าน่าจะไลฟ์สดนะคะทุกคนขาจำไม่ได้เหมือนกัน วันนั้นรู้สึกว่าไลฟ์สดตอนตัดนะคะ เราไลฟ์สดตอนตัดนะคะ ให้เพื่อนๆได้ชมกัน แล้วตอนนี้นะคะ เราเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเอาไม้เพื่อนๆดูนะคะ ตัวนี้เป็นพี่ Monta ทำเป็นแบบ เสื้อลูกไม้คอปาดกว้างๆนะคะ คอปาดกว้างๆที่ ไม่ใส่ซับในค่ะ บางท่านบอกก็ชอบใส่ซับในนะคะ แต่ลูกค้าของพี่ Monta ท่านนี้นะ ไม่ชอบใส่ซับในนะคะ ไม่ใส่ซับในไม่ใช่ว่าเราจะใส่อย่างนี้นะคะ แต่เขาจะใส่ซับในที่มันเป็นแบบ เป็นซับในที่เป็นผ้ายืดที่แบบว่าไม่ได้ฟิตตัวนะคะ แบบหลวมๆตัวหน่อยพอดีตัวหน่อย คอเว้าๆแบบนี้นะคะ แขนเว้าๆออกมาแบบนี้นะคะ ใส่ข้างในนะคะ สวยมากจะใส่ได้สองสีคือสีเนื้อและก็สีดำ ทำไมพี่ Monta ว่าใส่สีดำข้างนอกและใส่สีเนื้อสวย อุ้ยถ้าเป็นใส่สีเนื้อข้างในนี่ก็ออกงานเลี้ยงได้เลยนะคะ แบบเซ็กซี่เซ็กซี่แบบข้างในเป็นสีนูดนะคะ แต่ถ้าใส่สีดำข้างในก็คือเป็นงานพิธีการละค่ะ งานนี้เป็นงานพิธีการ ตัวนี้ก็ประมาณนี้นะคะพี่ Monta ทำแขนนี้ ใส่ให้ดูแขนประมาณนี้นะเนี่ยพี่ Monta บอกว่าลายลูกไม้แบบนี้แล้วสวยเวลาใส่เสื้อขาวมันก็จะมองเห็นชัดหน่อยนะคะ ลายประมาณนี้นะคะทุกท่านค่ะส่วนตัวคอนะคะ คุณค่ะจะเดินแบบนี้ เห็นไหม ไม่เดินให้มันซ้อนกัน จะเอาอย่างนี้ดีกว่า มันมองยากเนาะ มองยากยังไงอะอย่างนี้ดีกว่า อ่ะ ให้เห็นตรงนี้ดีกว่าอันนู้นมันซ้อนข้างใน เราจะไม่เดินให้ซ้อนกัน ไม่เดินให้มันขี่กันเยอะๆนะคะพี่ถามว่าถ้ามันเดินขี่กันไปเยอะๆมันจะไม่สวยพอเราเดินแบบนี้นะ เวลาใส่แล้วมันจะสวยพี่จะยังไงดี พี่ถาม ลองสวม <laughs> ลองสวมนะคะ แอบลองสวม ลองสวมตัวนี้ไม่ใส่ซิปด้วยนะคะ ลูกค้า ไม่ใส่ซิปด้วยนะคะ เพื่อนๆเพื่อนๆอาจจะว่าโอ้ยตัดไม่ใส่ซิปมันจะใส่ได้ยังไง ถ้าผ้าลูกไม้ลักษณะพวกนี้มันจะยืดหยุ่นได้ ถ้าเราใส่ซับในเป็นยืดนะไม่จำเป็นต้องใส่ซิปเลย ไม่จำเป็นต้องใส่ซิปเลย เดี๋ยวพี่อาจจะ ลองสวมให้ดูนะคะ นี่ขออนุญาตลูกค้าแล้วนะ สมมุติว่า มันจะได้เห็นดอกชัดนะ ใส่เสื้อแบบนี้แต่ตอนนี้พี่มณฑามองตัวเองไม่เห็น <laughs> เนี่ยเห็นไหมคะ เพื่อเราพอเราใส่ชัดแบบนี้แล้วใช่ไหมคะทุกคนถ้ามันเป็นซับในสีเนื้อที่มันเว้าลงมามันซับในสีเนื้อที่ลูกค้าใช้อยู่พี่มณฑาซื้อให้อยู่นะมันจะเป็นบ่าไม่ใช่สายเล็กนะคะมันจะเป็นบ่าประมาณ2นิ้ว3นิ้วนะมันจะเห็นแบบนี้นะเป็นบ่าลงมาแล้วก็มันจะลงมาโค้งตรงนี้นิดนึงไม่ได้โป๊เลยค่ะเพราะเสื้อตัวนี้เราต้องการตัดให้เป็นลักษณะกว้างส่วนข้างหลัง ไม่จำเป็นต้องติด ซิปก็สวยแบบนี้นะคะอันนี้พี่ชันยังไม่ได้รีดนะคะถ้ารีดแล้วตะเข็บตรงนี้มันจะเรียบสวยเนี่ยเรียบสวยแล้ว ประมาณ <laughs> ไม่รู้จะยืนยังไงนะประมาณวัยนะ <laughs> ด้วยประมาณวัยนะคะเสื้อไม่ก็ไม่ใส่ชุดที่มันแบบ เขาเรียกยังไงอะ มีทรงมีอะไรแล้วอะนะคะไม่ใส่เสื้อที่มันมีทรง มีเข้ารูปแบบนี้แล้วนะคะคือไม่ได้ใส่แบบเสื้อเข้ารูปแล้วนะคะทุกคนค่ะก็ จะใส่ประมาณนี้นะคะเนี่ย เราไม่ตีเกล็ดไม่ตีเกล็ด ทรงนี้เป็นแบบไม่ตีเกล็ดนะ มันจะมีนะมีดาร์ทรงตรงนี้นิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่ได้ตีเกล็ดทรงแบบนี้ไม่ต้องการตีเกล็ดทรงแบบนี้ไม่ชอบนะคะ ลูกค้าไม่ชอบเหมือนกับพี่มณฑาเลยพี่มณฑาก็ไม่ชอบนะคะนี่แบบนี้นะคะใส่งานพิธีการได้แต่ถ้าจะเป็นงานเลี้ยงกลางคืนนะคะไปงานเลี้ยงแบบว่ากินเลี้ยงสนุกสนานแบบแต่งตัวแบบ เปรี้ยวๆหน่อยก็คือใส่ข้างในสี เนื้อ สีนูดเลยค่ะทุกคนพอเราใส่ข้างในมันก็คือสีมือพี่มณฑาไง สีอย่างเงี้ย มันจะเป็นสีประมาณนี้อยู่ข้างใน มันก็คือเหมือนเนื้อเราเลยค่ะใส่แล้วเหมือนเนื้อเราเลยอาจจะมีดอกไม้ทัดหรืออาจจะใช้อัสซอรี่อะไรสักอย่างก็ได้นะคะทุกคนค่ะสวยงามแบบนี้นะคะถ้าหากใครสนใจนะคะจะสั่งพี่มณฑาตัดลักษณะเสื้อแบบนี้นะคะชุดแสกชุดเดรสแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพี่มณฑายกชายให้ดูก่อน นี่นะคะชายกระโปรงจะเป็นแบบนี้นะคะเพราะว่า ผ้าลูกไม้พี่มณฑาเลือกชายแบบนี้มาเดี๋ยวให้ดูชายกระโปรงหน่อยให้มันเห็น <laughs> ให้มันเห็นตรงนี้นะเองนี่ชายกับแขนมันจะเหมือนกันนะคะทุกคนคะสวยงามนะคะ ถ้าลูกค้าบอกไม่ถนัดลงแบบนั้นมันโป๊เกินไปใส่ซับได้ค่ะใส่ซับมันก็จะปิดหมดนะคะหรือไม่บางท่านเขาก็จะใส่ซับแค่นี้ ใส่ซับแค่นี้ค่ะแล้วก็ปิดเว้าลงมาหน่อยพี่ทาโป๊พี่ทาว่าโป๊กว่าใส่ยืดอย่างนี้อีกค่ะมันปิดทั้งหน้าทั้งหลังอันนั้นมันจะโป๊มากกว่าหรือบางคนก็ใส่ซับติดไปหมดเลยแต่พี่ทามองว่าการที่ใส่ชุดแล้วคอแบบนี้ดูดีดูสวยนะคะทุกคนค่ะถ้าหากใครสนใจแล้วก็อยากสั่งพี่มณฑาก็แค่บอกรายละเอียดมานะคะว่าต้องการชุดลูกไม้แบบนี้สีโน้นสีนี้สีนั้นเดี๋ยวเราจะส่งสีไปให้ดูนะคะแล้วก็บอกไซส์ตัวเองมานะคะเป็นไซส์ที่ใส่จริงๆนะคะไม่ต้องบอกแบบ อกจริงเท่านั้นอกจริงเท่านี้เอาไซส์ที่เราใส่มาเลยค่ะเราจะได้ทำให้ตามขนาดไซส์ที่คุณต้องการได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพี่มณฑาก็รีวิวเพียงแค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะในคลิปต่อๆไปนะคะ บ๊ายบายค่ะเดี๋ยวก่อนค่ะทุกคนค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สั่นกระดิ่งนะคะเป็นกำลังใจให้ช่องพี่มณฑาด้วยนะพี่มณฑารออยู่นะคะทุกคนค่ะรอลูกค้าอยู่นะคะแล้วสนใจพี่มณฑาก็ลืมไปนะคะด้านบน อย่าลืมค่ะ add ไลน์ @kft1895f นะคะ 1895f แอดนะคะมีแอดด้วย1ตัวนะคะแอดมาแล้วมาอยู่ในไลน์นะคะมาอยู่ในไลน์โทรศัพท์เครื่องนี้นะคะแล้วก็ทักทายมานะคะถ้าชอบอะไรต้องการอะไรนะเรามาคุยกันในไลน์ได้เลยค่ะทุกคนทุกอย่างการคุยในไลน์ของพี่มณฑาไม่ใช่ไลน์กลุ่มนะคะเพราะฉะนั้นจะคุยกันก็คือเหมือนกับคุยส่วนตัวนะคะคุยทุกสิ่งคุยทุกคำมันจะไม่ได้ดูคนอื่นเห็นนะคะทุกคนค่ะอย่าลืมนะคะ ใกล้จบแล้วค่ะ <laughs> กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ช่องวิมถาด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่นะคะเพื่อนๆค่ะในคลิปต่อๆไปค่ะพี่มณฑามีอะไรจะมารีวิวอ๋อพี่มณฑามีค่ะทุกคนค่ะมีค่ะมีค่ะนี่ค่ะจบคลิปนี้นะคะพี่มณฑาก็จะทำงานตัวนี้แล้วนะคะตัวนี้เป็นผ้าไหมเป็นผ้าถุง เป็นผ้าถุง ที่ลูกค้าซื้อมาแล้วก็ใส่สักพักแล้วแล้วก็เบื่อค่ะเบื่อก็มาล้อนะคะล้อแล้วก็ตัดตอนนี้ตัดเป็นกางเกงนะคะขาบานขาแยกปลายบานข้างหน้าขอบข้างหลังยางยืดซึ่งไม่ต้องใส่ซิปสวมลงไปเลยกระเป๋าก็ไม่มีนะคะตัวนี้เพราะผ้าเขามีน้อยนะคะเราทำได้แค่นี้ความยาวได้แค่33 34 นิ้วนะคะวันนี้ไปก่อนค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะบ๊ายบาย